สวัสดีค่ะ ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องอยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official สิพามาเบิ่งอ่าความเคลื่อนไหวหน้าเวทีว่าผู้ใดมาซ้อมแหน่ในตอนนี้นะคะ ตอนนี้แม่ติ๋มก็รอซ้อมอยู่พี่น้อง เจอใครบ้างมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพระเอกช้างจักรพันธ์สวัสดีพี่ปอเปาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ขาจนหนาแลหนามันเบิดแล้วล่ะแม่
<laughs> สวัสดีนางเอกก้อยด้วยนะคะหมู่บ้านอยู่หมู่บ้านเป็นไงหมู่บ้าน
กำลังคุยกับช่างแต่งหน้า
ม่วนคัก
ม่วนแล้วแม่
โอ้ ยม่วนคักเด้อ
เต้นนะแม่ม่วนแฮ
โอ
ง้
ย
แม่พาเต้น
โอ้ยบ่ว่าดอกม่วนล่ะเนาะลูกม่วนบักคัก กินข้าวไป
กินละจ้าแม่ กินละกับออกมา
มาโดนเติบแล้วบ่
มาได้ซักผ้ามาได้ฮอดมาหันนี่ละจ้าแม่
บ่ ว่าอยู่นางเอกก้อยก็มาแล้วนะคะหมู่บ้านมวยว่ามันหมู่เดียวกันพี่น้อง
<laughs> แม่น่าเด็ก
เออว่ามันเพื่อนกัน
จ้า
บ่แม่นหน้าเด็กได้เต้นนำกันมันก็เลยเป็นหมู่กันเมื่อวานนี้
<laughs>
สุดยอดอีหลีพี่น้องพ่อสวัสดีค่ะหมู่บ้านเต้นอยู่แจใดอีแม่คือบ่เห็น
สวัสดีครับ
มื้อวานได้มาบ่
เต้นอยู่ทางหน้าครับ <chuckles>
เออ แม่นบ่
เต้นอยู่ครับเต้นอยู่ทางหน้าล่ะครับ
เฮาหันบ่ได้เต้นหันบ่ได้เต้นเป็นกลุ่มแม่แม่นบ่
บ่ครับ เต้นอยู่ทางนำพี่อั่งเปาครับ เต้นอยู่กลุ่มนี้ ครับ
มื้อวานพระเอกช้างก็มาพี่น้องช้างจักรพันธ์
หน้าแหล่หน้าดำหมดแล้วพี่น้อง ตากแดด
เออ ดำก็สร้างมันในตอนนั้นบ่คิดหยัง
เราได้บุญเนาะ เราม่วนอย่างเดียวเนาะ
แม่ใครตัว ใครตัวแม่บ่ไปรอบสองอีกอะว่าสิไปรอบสองอีกฝนตกห่ำเลยบ่ได้ไปจ้อย
เมื่อยหลายครับ ไปนั่งกินข้าวบักโดนหนึ่ง
บ่
<chuckles>
เอ้ย
ว่าสิลดหุ่นจักหน่อยมัน <chuckles> มันครื้นแล้ว <laughs>
แบบว่ามันก็บ่ได้เฮ็ดจั่งซี้โดนแล้วเนาะบ่ได้เต้นแบบเทิงได้บุญเทิงแบบ
แม่นครับ ครับ เทิงได้บุญเทิงม่วน
เออเทิงม่วนนำ
อบอุ่นหลายพี่น้อง อบอุ่นหลายครับ
ในความรู้สึกดีบ่ลูก
แม่น ดีครับ ดี
ดี
ๆ มาตุ้มมาโฮมกันม่วนหลายครับ
โอ๊ย
ม่วนหลาย
สุดยอดอีหลี
บุญใหญ่ คันบ่เฮ็ดบุญนำกันบ่พ้อกันเดะครับพี่น้อง <chuckles> บ่พ้อเดะ
ฝากพ่อแม่พี่น้องฝากเชียร์ฝากเบิ่งฝากแยงอ่าพระเอกช้างจักรพันธ์ของเราแหน่เด้อพี่น้องเด้อน้องมาอยู่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงส่ำเป็นครอบครัวของสาวน้อยเป็นลูกแม่ติ๋มนี่ล่ะเออลูกนำกันหมดซุคนนี่ล่ะพี่น้องเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นเต้าจั่งน้องก้อยคือกันนี่น้องก้อยโอ๊ยพู้นน่ะเบิ่งเสื้อดู
อา ครับ ครับผม <chuckles> ครับ มื้อแรกจั่งใดเดี๋ยวนี้ก็จั่งซั้นล่ะครับ
เอ๊เหมือนเดิม
อืม
เบิ่งเสื้อดูโพดโพเนาะเสื้อเนาะ
เบิ่งเสื้อ
อ๋อ
สุดยอดอีหลีว่ะ
เสื้อตัวน้อยน้อยเดะนะครับ เสื้อตัวไซซ์ เอ็กซ์ แอล เดะนี่ โอ๊ย ไซซ์ใหญ่โพดเดะนี่
เออ
ไซซ์ เอ็กซ์ แอล พู้นเดะนี่
ยกแบบ
คนน้อยน้อยจั่งใดคือใส่ตัวใหญ่แท้ <chuckles>
จบแบบเท่ๆ
อ๋อ นี่เสื้อยกแบบเท่
เสื้อจบแบบเท่ ๆ นะครับ ตัวละเท่าไรครับ ตัวละเท่าไรครับ
สองร้อยเท่าไร
ร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบเก้า บาท <laughs>
สองร้อยห้าสิบเก้าบาท
ส่งฟรีครับ เฮ็ดการบ้านเด้อนี่เด้อ
ได้ฟรีเด้อตัวหนึ่งพุ่นเด้อ ได้ฟรีนำบอสโจตัวหนึ่งพุ่นเด้อ แต่ว่าของอีแม่สีขาวสิไปจุบเอาสีดำอยู่นี่
เออรอบหน้าหนูสิเฮ็ดตอนนั้นมันยาก
อ่าซ้อมเฮ็ด รอรันนะครับ ตอนนี้ก็รอรัน
อั่งเปามาฟ้อนกับแม่บ่บักหลาไปอยู่ไสบัดนี้
ก็อยู่แถวนั้นแหละครับอยู่นำนำหมู่นั้นแหละครับ
บ่ บ่อั่นได้ขึ้นบ่ลำเพลินมาแล้วอิหยังน่ะได้ขึ้นบ่
บ่ได้ขึ้นครับอั่น
ก็เป็นเสียง
บ่ได้ขึ้น
ไลฟ์สดนี่รอเต้นครับ
น้อง
รอเต้นนะครับ
อ๋อรอเต้นรอเต้น
เต้นให้นางเอกก้อยครับ
เออ
เป็นอะไรเรื่อย
<laughs>
เริ่มเกมมาเป็นเออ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 
เต้นให้
โอเคค่ะลูก
โอเคเรา
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เรียนทดสอบเลิกเลิกเลิกสองสามสี่ห้า
อั่นลูกเต้ามาอยู่เพิ่นก็มีความสุขเดะพี่น้อง
ห้าหกเจ็ดเก้าสิบทดสอบ
เพราะว่า
เจ็ดเจ็ด one two
จั่งแม่ติ๋มจั่งนี่ก็
one
จั่งพ่ออาทิตย์จั่งหลายหลายคนจั่งพี่จั่งน้องจั่งซี้ก็เป็นกันเองหวัดดีค่ะให้ถ่ายแหน่อย่าอั่นถ่ายตั้งแต่ผู้
ซีบีซี
อื่นหลายอ่าลำจักก่อนลำจักก่อน
test test
อ่ะกำลังทวนก่อนแล้วไหม
ลำ <laughs>
เปล่าเลยที่มา
สังวาสในลำเพลิน
ที่ดูตัวตัวใดปวดปวด
อ๋อเพลงนี้บ่
หลบหลบหลบ
ก่อนนี้บ่ก่อนที่เราสิขึ้นนี่บ่
เมตตาปราณีให้พี่น้องเรา เมตตาปรา โอ้ย
<laughs>
เห็นลุงรวจเห็นลุงรวจแล้วมา เอาดีใจเห็นลุงรวจ
เออสวัสดีค่ะนางเอกคนสวยของเรา
ค่ะแม่สวัสดีค่ะ
มื้อวานไปไส
เมื่อวานหนูกลับอ่าสกลค่ะกลับบ้าน
คิดถึงบักคักคิดถึงลูกบักคักโอ๊ยคันแม่นอยู่นี่ม่วนบักคัก
อืม คิดฮอดแม่คือกันค่ะ
คิดถึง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 ชมพู่
บ่ได้พ้อหน้ากันจักงานคือแม่
อืมบ่ได้พ้อบักโดนแล้ว
ตั้งแต่
ส่ำว่าเป็นสองเดือนพู้น
อุ๊ยบ่ล่ะก็ช่วงงานสงกรานต์ซื่อๆช่วงสงกรานต์ก็บ่ได้
นั่นล่ะมันมันคือจั่งโดนแหมหมายถึงว่าในความรู้สึกแม่มันมันนาน
อ๋อค่ะค่ะแม่ฟังแต่เสียงหนูเดะนี่บ่คันคืนอยู่นี่
แสดงว่าคิด แสดงว่าคิดถึงหลายเดะนี่คิดฮอดหลายเดะ
คิดฮอดแหล้วเนาะ
คิดฮอด
ฟังแต่เสียงหนูเปียง
เคยเห็นลูกเห็นเต้าอยู่เทิงเวทีแล้วก็มาแยกเวทีกันคือจั่งผู้นี้ก็มารถแห่ไปแม่นบ่
เสียงบ่คืนแล้ว ค่ะ ก็เหมือนงานงานที่ยโสธรตอนแรกอะที่ว่างานวันที่วันที่สิบหกงานยโสธรคือวันนั้นอะวางวางแผนไว้แล้วว่าแล้วงานรถแห่สองงานแล้วปุ๊บแล้วหนูจะไปต่อขึ้นวงใหญ่ต่อเลยสินะแล้วก็งานอีกงานหนึ่งมันจะเป็นงานอยู่อยู่อั่นศรีสะเกษแล้วทีนี้มันมีงานเข้าพอดีก็เลยบ่ได้ไปเลยตอนแรกก็วางแผนไว้ว่าแล้วงานรถแห่แล้วปุ๊บก็สิยิงยาวไปต่อขึ้น
อ๋อ เออๆๆ
โอ้ป้าอะไร
วงใหญ่เลยจั่งซี้นะ
แล้วแล้วมีแล้วแล้วอั่นลงกรุงเทพเที่ยวนี้ได้ไปนำหมู่บ่อ๋อไปเนาะอ๋อต้องไปต้องไป
ไปค่ะไปแม่นค่ะ แม่นค่ะ
ไม่ไปไม่ได้แม่ใหญ่ติ๋มคิดถึงไม่ไปไม่ได้คิดถึงลูกๆไปรถบัสหรือส่วนตัว
<laughs> ค่ะ อ่า น่าจะต้องดูสถานการณ์ค่ะแม่ตอนนี้
เบิ่งก่อนเนาะ
แม่นค่ะ ต้องเบิ่งสถานการณ์ก่อนว่าเทิงต้องถามพี่ๆเพิ่นนำว่าเพิ่นสิไปจั่งใดจั่งซี้แหมค่ะ เพราะว่าพวกหนูไปกัน
อ๋อโอเค
อันนี้นะ แม่นค่ะเพราะว่า
โอเคค่ะลูก
ลงกทมรอบนี้ก็มีงานรถแห่นะแม่
แม่นบ่
แม่นค่ะ มีงานรถแห่มีค่ะ
มีรถแห่อีกบ่
มีงานรถแห่ตอนประมาณ
เออ
ประมาณสิ้นเดือนค่ะ งานรถแห่เขา แม่นค่ะ
โอ้ หลายอยู่ตั่วหนิ
ก็สิได้แยกกับวงใหญ่เด้อบัด วงใหญ่ก็สิไปส่วนวงใหญ่ รถแห่ก็สิไปเพราะรถแห่จั่งซี้แหมค่ะ
เออ เอาสู้ๆนะคะ
ต้องรอดูว่าวันไหนขอบคุณ
ปังๆ มาลัยหมานๆเด้อลูกหล้า เฮ็ดหยังก็ให้ขึ้นให้เกินให้มันหมานให้ได้หลายๆ มาลัยก็ได้ ให้แฟนเพลงมาหุ้มมาหอมมาฮักมาแพงเด้อคำแพง
สาธุค่ะ
จ้า จ้า นบเอาลูก นบเอา นบเอาสิ่งดีๆ นบเอา นบเอา ไหว้เอา
ค่ะแม่
จ้า ปังๆ ดังๆ นะคะคุณลูกชมพู่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ติ๋มค่ะ
จ้า จ้า ลูก จ้า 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 คนสวย พี่น้อง นางฟ้ารถแห่ของเรานะคะ
ยกกระบะ กระบะกระบะ
อันนี้ก็
มีกระบะอีกไหม
มาดู
ต้องถอดอันนี้ออกแล้วเลย
ทำเลย
มาลัยที่สวยนะคะ อันนี้เป็นผลงานของครูเอเนาะ
เกินปุยมุย
สุดยอดมาก ป๊าด คือเฮ็ดงามแท้วะ
งามครับ
ดูพี่น้อง
งามบ่แม่
งาม งามแฮง สวยมากเลย
วาสนาแก๊สดอก ห่อไว้เลยค่ะ เออ ห่อไว้เลย ตั้งใส่หุ่นไว้ ซื้อหุ่น
ของไทเฮาบ่
นะ
ของไทเฮาบ่ ของพี่วัดเหรอ
โอ้ยไม่รู้ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ สร้างสรรค์ดีๆพี่น้อง
สองหมื่นไหม คนเดียวนี่ว่านั้นบ่ถึงสองหมื่นสองหมื่น
ถึงไหม
มันละเอียดดิ
ละเอียด อาจจะถึง
มันที มันทีจัดเลยอ่ะ
แต่ว่าเราคือเฮ็ดงามแต่ว่า
ที่ครับ
เฮ็ดแบบละเอียดบ่ครับ
ถ้าไปถี่มันก็ไม่สวย
ถ้าไม่ทีมันไม่สวยนะ
สวยมากเลย
อย่าถ้าไปถวยมันก็ไม่สี เพราะเดี๋ยวว่างานมันโล่งโจ้ง
แมน
อาจารย์กับพ่อ
ปราณีตมาก
สวยมากเลย อันนี้เป็นผลงานของครูเอพี่น้อง มาไล่พวกนี้ มาไล่ปีกสองปีกนี่ สองหมื่นว่าสั่นเพิ่นว่า สุดยอดมาก ศาสตร์และศิลป์ ศิลป์ค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศหน้าเวทีพี่น้องหน้าเวที ลูกเต้ากำลังสิซ้อมกันนะคะ กำลังจะลั่นเพลงจ้า กำลังจะลั่นเพลงคุณแม่ อ่า ถ่ายความเคลื่อนไหวให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็อยู่ใต้เวทีพี่น้องใต้เวทีก็สิเตรียมของเตรียมของแล้วเรียบร้อยก็ลงกะลั่นเอามาตั้งแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ทั้งครูทั้งหยังทั้งธงทั้งไฟ อ่า นี่ก็เป็นครูปอ บอสโจของเรานะคะ บอสโจ สุดยอดมากเลยนะคะ พี่น้องเป็นจั่งใดแหน่ อ่า เบิ่งช่องแม่ติ๋มแล้วมีความสุขแหน่บ่
อาจารย์ครับเรียนมาเลยครับ
อ่าอย่าลืม อ่า กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เอ่อ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
วันนี้ เราจะไม่ไปเรียนเราจะไม่รีบกันนะเพราะว่าเวลา
ในช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official
เวลาในการสอบกับในการจัดสคริปต์
ก็มีรายได้รายดีคือเพิ่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
พอมีเวลาเท่านี้
ตอนนี้อ่า
สั่นคือเฮามันเด็กเนี่ยอาจจะ
แม่ติ๋มมี
การทำงานอาจจะ
อ่า เพื่อนติดตามหรือว่า เอฟ ซี ติดตาม
ฝ่าวแน่
สองหมื่นกว่าคนแล้วพี่น้องโอ้ดีใจดีใจ
หรือเวลาบีบแน่สิ
ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆ
เดี๋ยวอาจารย์ยังไม่เก็บรายละเอียดนะครับ
ขอบคุณเอฟซีพ่อแม่พี่น้อง อ่า ผู้เขามาคอมเมนต์มีแต่แนวดีๆงามๆเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็น อ่า ไปแห่อยู่วัดเมื่อวานก็มีแต่คอมเมนต์งามๆมีแต่แบบ โอ้ย อิ่มบุญนำแม่ติ๋ม อิ่มบุญนำลูกก้อยเด้ อิ่มบุญนำผู้นั้นผู้นี้ อิ่มบุญนำทีมงานสาวน้อยหรือว่าเป็นครอบครัวสาวน้อยนะคะ ขอบคุณหลายๆก็แล้วกัน เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าค่อยเจอกันขอบคุณค่ะ